กระทรวงกลาโหม โดยกองทัพบก ขอเชิญชาวไทยร่วมสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบูรพกษัตริย์แห่งสยาม 7 พระองค์ ขนาดความสูงองค์ละ 13.9 เมตร ประดิษฐานณอุทยานราชภักดิ์อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อเป็นอีกหนึ่งสถานที่ไว้รำลึกถึงบูรพมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินสยาม โดยในวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2558 นี้ ได้มีการจัดกิจกรรม ราชภักดิ์ไบค์แอนด์คอนเสิร์ต แทนคุณแผ่นดิน ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เพื่อจัดหาทุนสนับสนุนการจัดสร้างอุทยานราชภักดิ์ กิจกรรมประกอบด้วย การปั่นจักรยานรณรงค์จัดหาทุน โดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จทรงเป็นประธานทรงปั่นจักรยานบนถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ จากวนอุทยานชะอำสิ้นสุดที่อุทยานราชภักดิ์ การแข่งขันจักรยานชิงถ้วยพระราชทานระยะทาง 126.6 กิโลเมตร เริ่มต้นและสิ้นสุดที่อุทยานราชภักดิ์ใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมขาล่องใต้และถนนเพชรเกษมแนวใหม่หรือบายพาสขาล่องใต้ กิจกรรมสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบูรพกษัตริย์ 7 พระองค์ และปลูกต้นไม้ให้แผ่นดินภายในอุทยานราชภักดิ์ กิจกรรมประทานถ้วยรางวัลและชมคอนเสิร์ตณชายหาดสวนสนกมลพัฒน์ ตำรวจภูธรภาค 7 ได้กำหนดมาตรการต่างๆในการถวายความปลอดภัย รักษาความสงบเรียบร้อยแก่พี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมดังกล่าว ตลอดจนการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนดังนี้ เส้นทางรณรงค์จัดหาทุนใช้ถนนเพชรเกษมสายเก่าเฉพาะขาล่องใต้ ตั้งแต่วนอุทยานชะอำถึงอุทยานราชภักดิ์กิโลเมตรที่ 193 ถึง 226 ระยะทาง 33.8 กิโลเมตร จะทำการปิดการจราจรตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา โดยในฝั่งขาขึ้นจะเปิดให้การเดินรถตามปกติ ซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมแนวใหม่หรือถนนบายพาสเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรในช่วงเวลาดังกล่าวได้ เส้นทางการแข่งขันจะใช้ถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ตั้งแต่อุทยานราชภักดิ์ถึงสะพานต่างระดับปราณบุรีกิโลเมตรที่ 226 ถึง 237 ระยะทาง 13 กิโลเมตรทั้งสองฝั่ง และถนนเพชรเกษมแนวใหม่หรือบายพาสเฉพาะขาล่องใต้ตลอดสาย ตั้งแต่จุดกลับรถขวัญดีอำเภอชะอำถึงสะพานต่างระดับปราณบุรีกิโลเมตรที่ 2 ถึง 47 ระยะทาง 45 กิโลเมตร โดยจะปิดการจราจรทั้งสองเส้นตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ส่วนในฝั่งขาขึ้นจะเปิดการเดินรถให้สวนทางกันได้ โดยพี่น้องประชาชนสามารถใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรในช่วงเวลาดังกล่าว การจัดสถานที่จอดรถสำหรับประชาชนที่ร่วมกิจกรรมมีดังนี้ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันจักรยาน สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระบูรพกษัตริย์ 7 พระองค์ และปลูกต้นไม้ให้แผ่นดิน ภายในอุทยานราชภักดิ์สามารถจอดรถได้ที่โรงเรียนนายสิบทหารบกจำนวน 2,000 คัน และบ้านพักข้าราชการทหาร โรงเรียนนายสิบทหารบกจำนวน 500 คัน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประทานถ้วยรางวัลและชมคอนเสิร์ต สามารถจอดรถได้ที่ลานจอดรถศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบก หรือสวนสน2และลานจอดรถอาคารรับรองกองทัพบก หรือสวนสน1ตำรวจภูธรภาค 7 ขอให้พี่น้องประชาชนที่จะต้องใช้เส้นทางการจราจรในช่วงวันและเวลาดังกล่าว โปรดวางแผนการเดินทางล่วงหน้า และเผื่อเวลาให้เพียงพอ เนื่องจากการจราจรอาจติดขัดบ้าง และขออภัยมาณโอกาสนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมกิจการพลเรือนทหารบกหมายเลข 02 282 8198 สถานีตำรวจภูธรหัวหิน หมายเลข 032 533 440 และ 032 511 027 สถานีตำรวจภูธรชะอำ หมายเลข 032 471 321 และ 032 471 323 หรือทางเว็บไซต์ www.อุทยานราชภัฏ .com ด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจภูธรภาค 7